พ่อหลวงกับแม่หลวงผมสองคนเนี่ยไปอยู่เชียงใหม่ไปรับจ้างแล้วก็ดูแลอยู่เชียงใหม่ไม่ไหวก็คือตกลงกันว่าเดี๋ยวจะไปอยู่บนดอยแล้วไปทำโฮมสเตย์ทำอะไรอย่างนี้แหละก็เลยกลับมาด้วยกันแม่หลวงก็ชอบด้วยอะไรอย่างนี้ เมื่อก่อนก็หลายคนก็ คิดว่าคนไปไปไม่ได้ เนาะแต่ว่าแม่หลวงกับผมสองคนก็ คิดว่าทำได้ก็เลยมาเริ่มมาคิดมาทำมาทีละขั้นตอนขั้นตอนมาทำเรื่อยๆก็เลยตอนนี้ทำได้ครับ
ชาวบ้านหลายคนก็เข้าใจว่ามาแล้วจะให้ดูอะไรเราจะทำอะไรให้เขาดูแล้วแต่ตอนนี้หลานๆเนี่ยก็คือ แขกที่มาอย่างที่พ่อหลวงบอกก็คือแค่ไปสวนได้ไปทำสวนทำไร่กับชาวบ้านแบบนี้ค่ะก็มีความสุขแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่มีใคร คิดว่าจะไปไปได้บางทีก็พูดถึงโฮมสเตย์นี่หลายคนก็คิดแต่รีสอร์ทไง รีสอร์ทที่ไปทำเป็นบ้านสวยๆในป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาจะคิดแบบนี้ ต้องลงทุนเป็นเงินเป็นล้านอย่างเงี้ยแต่ของเรานี่ก็คือ โฮมสเตย์คืออยู่ในอยู่ในบ้านไงที่เราจัดสรรให้บ้าน คือสัมผัสวิถีชีวิตแล้วก็ศึกษาธรรมชาติมาเรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิตหรือว่าการอยู่ยังไงในชุมชน
คือเรามีการรักษาป่าด้วยแล้วก็หาผักผลไม้จากในป่าบ้างแล้วก็เราปลูกกันเองบ้างก็คือสมาคมIMPECTอะค่ะมาทำร่วมแล้วก็คือเขาก็มาศึกษาดูงานก็สนุกสนานค่ะ
ปีห้าหกตอนแรกนี่มาก็เราก็ลำลำบากใจมากเหมือนกันว่ามีครั้งหนึ่งที่มีเชฟเชฟดังๆที่ของกรุงเทพนี่เขาจะมาถ่ายทำว่าเขาจะมาถ่ายแล้วว่าของเราไม่มีอะไรดีอย่างนี้อย่างงู้นอย่างเงี้ย ตื่นเต้นชาวบ้านก็ตื่นเต้นเอาไม่ล่ะนะหม้อก็ดำดำถ้วยชามก็ดำดำอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็คิดชาวบ้านก็จะทำยังไงแล้วมาถึงปุ๊บเราก็มานั่งคุยกันอยู่ชาวบ้านก็คุยกับผมยังไงเราจะทำยังไงดีมาหม้อเรานี่ดำปีๆอย่างเงี้ยรู้ไหมนักเชฟเขามาถือผู้ถ่ายรายการบอกว่าเขาพูดอะไรยังไงรู้ไหมหม้อดำดำมีไหมชาวบ้านมีกา <laughs> คือคือตัวนั้นนี่มือคือคือเหมือนกับว่ารู้สึกว่ามันโอ้โหมันโล่งมากเลย
สภาพบ้านของเราก็ยังไม่ไม่ได้ปรับปรุงนะคะไม่ได้ปรับปรุงก็เลยอ่าเขาจะมีปัญหาเรื่องห้องน้ำอะค่ะตอนนั้นอะเขาจะมีปัญหาเรื่องห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำของเราอ่าจะมีรูเนาะเราสร้างด้วยไม้ไผ่ตอนนั้นอะเวลาไก่เข้าไปเขาก็กลัวให้มีไก่มาก็เด็กๆก็เลยอ่านดังก็ตอนมืดๆแต่ว่าก็เป็นวิถีชีวิตก็คือไก่ของเราก็มาอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วเราก็ไม่คุ้นเคยกับวิถีชีวิตของคนข้างล่างด้วยเหมือนกันก็คืออันนั้นอะเป็นเป็นเด็กฝรั่ง
เขามาดูที่นี้แล้วเขาก็อาจจะ เอาความรู้สึกดีๆ ความรู้บางอย่างที่มาเขาสามารถไปปรับใช้ ไม่ว่าทุกคนเนาะไม่ว่าอาจารย์ไม่ว่านักศึกษานักศึกษาก็บางคนก็อินเขาเป็นอาจารย์สนับเรื่องบุรุษป่าอย่างเงี้ยเอาก็ยกประเดปะเกียขึ้นมาก็ได้เขาจะกันแบบนี้หรือว่าวิถีชีวิตอย่างเงี้ยการบริหารการจัดการนี่แหละเล่าให้เขาฟังว่าเราทำอะไรหนึ่งสองสามแล้วก็เกิดผลออกมาอย่างไงอันเนี้ย แล้วในนั้นมันก็มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเดอป่าเซธานูนี่ก็เกิดมาจากเกิดมาจากตรงนี้เรื่องสมุนไพรอนุรักษ์สมุนไพรอะไรต่างทุกอย่างมาก็อยู่มาจากภายใต้พระเอกตัวนี้แหละ
เขาก็อยากมาเรียนรู้วิถีชีวิต คนบนดอยก็คือบนดอยน่ะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยมีตลาดเนาะไม่มีตลาด อ่าไม่มีตลาดสดก็เขาก็สนใจว่าเอ๊ะอยู่กันยังไงเขาส่วนหนึ่งเขาก็อยากมาศึกษาดูว่าเขาทำอะไรกินกันยังไงอยู่กันยังไงก็คือเรามีการรักษาป่าด้วยแล้วก็ ของเราก็ระบบน้ำก็ไม่ไม่ค่อยดีก็เลยก็อาศัย ผักป่านะคะแล้วก็ก็อยู่ได้เนาะแล้วก็ข้าวก็เราก็ปลูกกันกินเองอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นต้นทุนของ การท่องเที่ยวโฮมสเตย์อะค่ะ
ตั้งแต่เด็กอะเราเองได้ไปศึกษาอยู่ข้างนอกอะค่ะแต่ก่อนที่เราจะออกไปเนี่ยเราก็ยังอยู่ในชุมชนเนาะแล้วเราได้กินฝีมือหรือว่ารสมือของคุณพ่อคุณแม่เราอะไรเงี้ยพอไปเรียนไปศึกษาอยู่ข้างนอกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราคิดถึงเมนูอาหารหรือว่าหวงแหนถึงรสชาติที่เราเคยได้กินเคยได้สัมผัสแล้วในหมู่บ้านเราเนี่ยมันมีโฮมสเตย์อะค่ะแต่ยังไม่มีเรื่องอาหารตอนนั้นหนูก็เลยกลับมารู้สึกว่าโอเคอยากจะดึงนักท่องเที่ยวคนที่สนใจเรื่องอาหารเนาะ
บ้านป่าเกียก็เป็นชุมชนดั้งเดิมค่ะ เป็นชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง ซึ่งค่อนข้างที่จะห่างไกลจาก ชุมชนเมืองและเพื่อหวังที่ให้ลูกหลานเนี่ยจะได้มีอนาคตที่ดี ก็เลยได้ส่งเสริมให้ลูกหลานเนี่ยเข้าสู่ระบบการศึกษาและกลับมาพัฒนาชุมชน แต่ในความเป็นจริงค่ะ ลูกหลานเหล่านั้นกลับไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาอยู่ในชุมชนได้ค่ะ เนื่องจากข้อจำกัดในด้านอาชีพและก็รายได้ ตัดสินใจที่จะอยู่ในเมืองแล้วเราก็ได้เล็งเห็นว่าเอ้ย คนในชุมชนมีความพยายามที่จะพัฒนาจุดนี้ เราในส่วนของเยาวชนที่เขาพยายามที่จะสร้างโอกาสให้เราเนี่ย เราจึงอยากจะมีส่วนร่วมแล้วก็ร่วมพัฒนากับชุมชนร่วมกันค่ะ
ก็เลยกลับมาทำเรื่อง ทำเวิร์กช็อปอาหารต่างๆให้เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนอย่างการผลิตอย่างการเก็บแล้วก็เอามาปรุงรสเมนูอาหารนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้ไม่ใช่ว่าเราเอาวัตถุดิบนั้นมาทำกินเมนูอะไรได้บ้างอย่างเดียวนะคะแต่เราจะดึงรสชาติพืชผักนั้นยังไงรสชาติของพืชผักนั้นมันเป็นแบบไหนแล้วรสชาติมันต้องออกมาแบบไหนแล้ววิถีชีวิต ของอาข่าหรือว่าของชนของหมู่บ้านเราเนี่ยเรากินแบบไหน รสชาติไหนที่ถือว่าเป็นรสชาติดั้งเดิม หรือว่าเป็นรสชาติที่เรากินมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ เมนูอาหารของอาข่าเนี่ยเรากินทั่วไปได้เนาะเราใครๆก็ทำให้กินได้ หรือว่าเราเรียนรู้จากโซเชียลก็ได้เนาะแต่เราอยากให้เข้าถึงรสชาติของพืชผักดั้งเดิมของเราจริงๆอะไรเงี้ยถือว่าเป็นความฝันของเราจริงจัง
เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เวลาเรามาเนี่ย แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมค่ะ ว่าแบบคุณมาจากไหน คุณมาจากประเทศอะไร วัฒนธรรมคุณวิถีชีวิตคุณเป็นอย่างไร แล้วเวลาเขามาร่วมเรียนรู้กับเรา เขาก็จะได้เรียนรู้ว่าวัฒนธรรมวิถีชีวิตของเรา เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าเป็นกำลังใจอันนึงที่เขาจะสามารถต่อยอดหรือว่ากลับไปใช้ชีวิตกลับไปทำงานหลังจากที่มาเที่ยวกับชุมชนของเราค่ะ การทำโฮมสเตย์นะคะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนด้วยค่ะ เนื่องจากว่าสังคมที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากตัวเมืองต่างๆ ใช่ไหมคะ ดังนั้นการเข้าถึงระบบเศรษฐกิจหรือว่าโอกาสทางเศรษฐกิจน่ะค่อนข้างที่จะจำกัด ดังนั้นนะคะ การที่มีการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเหมือนกันดึงเอา เอาระบบเศรษฐกิจที่อยู่ในตัวเมืองอ่ะเข้ามาสู่ชุมชนโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงต้นทุนในการที่จะออกไปสู่เศรษฐกิจตัวนั้นค่ะ แต่เราใช้วัฒนธรรม ความเป็นเรา ทรัพยากร ความสวยงาม อัตลักษณ์ที่เรามี แล้วก็ความเป็นตัวตนของเราเนี่ย เป็นจุดเด่นในการดึงดูดระบบเศรษฐกิจเหล่านั้น เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนค่ะ